ขอแนะนำเครื่องตัดสิกเกอร์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตรเมส3 0และก็มเมตรกเหมาะก,กับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยง,งานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสิกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้พร้อมมีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณาภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากทีเน็ตที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีนเนตเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านป้ายทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลาดสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสิกเกอร์งานกราฟ,ฟิกติดรถงานรีดพีทันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริ่มในการตัดสิกเกอร์ขอแนะนำาทเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับ